หันไปหาพ่อสิคะ ชี้หันหาพ่อสิ ดูนะ
ขูดให้
เอามือพี่ออกพอแล้วพอแล้วพี่เนยพอแล้วมันบังเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อ โอเค โอเคถ่ายได้ อ่า
อ้ำ
แซ่บไหมชีแซ่บไหมคะแซ่บแซ่บ
เย็บ
เงียบ
แซ่บหลายไหม แซ่บหลายไหมเออ
แซ่บหลายไหม
พูดเก่งเลย
ถามอะไรก็ตอบ
พูดเป็นประโยคได้แล้ว
แซ่บหลายไหม
พูดเป็นประโยคได้แล้ว
แซ่บไหมชีแซ่บไหมคะ แซ่บไหมแซ่บ อืม
ชีมาทำอะไรคะ
ลอยไหมชีลอยไหมลอยไหม ลอยไหม ลอยหรือไม่ลอย ลอยไหม ลอย ลอยใช่ไหม
อ่าเดี๋ยวเอาน้ำให้นะพี่
ใช่หรือไม่ใช่